ขอยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการวันต่อวันกับพระเยซู วันนี้ตรงกับวันที่ สิบสอง เดือนกรกฎาคม พระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในกิจการของอัครทูตบทที่สี่ข้อที่สิบสองได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า
ในผู้อื่นความรอดไม่มีเลย ด้วยว่านามอื่นซึ่งให้เราทั้งหลายรอดได้ ไม่ทรงโปรดให้มีในท่ามกลางมนุษย์ทั่วใต้ฟ้า
และพระวจนะของพระเจ้าปรากฏอยู่ในยอห์นบทที่สิบหกข้อที่ยี่สิบสี่ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า
แม้จนบัดนี้ท่านยังไม่ได้ขอสิ่งใดในนามของเรา จงขอเถิดแล้วจะได้ เพื่อความชื่นชมยินดีของท่านจะมีเต็มเปี่ยม
ถ้อยคำวันต่อวันในวันนี้ได้กล่าวไว้ดังนี้ว่า เมื่อใดก็ตามที่เจ้ารู้สึกห่างไกลจากเรา จงกระซิบเรียกนามของเราด้วยความไว้วางใจ การอธิษฐานเพียงง่ายๆเช่นนี้ สามารถฟื้นฟูจิตใจของเจ้าให้ตระหนักถึงการสถิตอยู่ด้วยของเราได้ นามของเรามักถูกใช้ในทางที่ผิดอยู่เสมอในโลกนี้ ผู้คนมากมายใช้นามของเราแทนการสบถ แต่การกระทำทางคำพูดเช่นนี้เป็นที่รับรู้ไปถึงสวรรค์และทุกๆคำที่ได้รับการจดบันทึกไว้ เราได้ยินทุกถ้อยคำของเจ้า เมื่อเจ้ากระซิบเรียกชื่อเราด้วยความไว้วางใจ หูที่เจ็บปวดของเราก็ได้รับการบรรเทา ความเจ็บปวดที่ถูกดูหมิ่นจากโลกไม่สามารถเทียบได้เลยกับความยินดีของเรา เมื่อได้ยินเสียงของเด็กสักคนที่เอ่ยออกมาว่า พระเยซู ลูกเอ๋ย ฤทธิ์อำนาจของนามของเรานั้นมากมายและอยู่เหนือความเข้าใจของเจ้านัก ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอพระเจ้าอวยพรครับ สวัสดีครับ
ประกาศความรักแท้ที่ยิ่งใหญ่ ให้รู้ว่าพระองค์ทรงห่วงใย ในพระองค์เรารักชีวิตใหม่ ได้เจอความรักแท้ที่ยิ่งใหญ่ ความสุขในพระองค์เต็มหัวใจ เราจะอยู่ในวัน ที่งดงาม เราจะอยู่ในวัน ที่งดงาม